เป็นไงหมอดีใจบ่มาหาเพื่อน ดีใจ
คือเก่า
โอ้ยสวัสดีครับ บ่ได้พ้อกันมาจักปี
สิบเก้า
มึงนับได้อยู่บ่
ไล่ไปแล้ว
เออสิบเก้าปีตั้งแต่เรียน
ตั้งแต่จบมสาม
แต่กี้เพิ่นมีโซนิกเด้ กูขี่จักรยานเนาะ มึงจำได้บ่จักรยานคันเขียวเนาะ ไปจอดไว้แล้วก็ไปเรียน อยู่บน มึงอยู่บนดงจงอางเออ ไปเรียนตระกูลนำกัน นี่แหละพี่น้องมาพ้อกันในรอบสิบเก้าปีแล้วนี่ เป็นสถิติใหม่เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็ มันหลายสิ่งหลายอย่าง ก็บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกับหมู่กับพวกหากันคือเก่า นี่ เอ๊สลองคือเก่าครับผม ตามนั้นล่ะก็ เดี๋ยวจะเบิ่งอีกเรื่อยๆ เมาคือเก่าได้บัดนี้บ่บ่ได้พ้อกันโดน คิดฮอดกันหลาย ก็หลังจากนี้ก็ติดต่อกันได้แล้วก็สิติดต่อกันอีกเรื่อยๆนะครับ โอเคถ้าเบิ่งตอนกำลังถึงพุ่นล่ะ กำลังค่อยจะมาฮอดกินกันก่อน จังว่ากัน ต้นแก้วต้นไทยอยู่นี่ ที่ได้ซื้อมื้อนี้บ่ได้พ้อกันเลยคือเก่า
คือเก่า
กำลังได้ทีแล้วบัดนี้
ไปเยี่ยบาทเนี่ย
ที่ พูดมาใส่พุ่น
คุณมาได้ใส่ละคุณ
โอ้พี่น้องก็โดนพ้อกันเนาะ เอาละ กลับบ่ได้ <laughs> บอกแล้วว่ากลับบ่ได้ฝนตกพี่น้องเอ้ย
กลับได้โพด
เมาเลย
บ่ไหวเลยครับผม
ไม่ได้หรอก อ้าวเต้นน้ำ
เดี๋ยวไว้ โฆษณายี่ห้ออีก
เอาเดี๋ยว
ล่าสุดกลับบ่ได้
เดี๋ยวยี่ห้อใส่ที่ละอืมหันหันโลโก้ลง เป็นชื่อ
บ่เป็นหยังนี่พี่น้องมื้ออื่นหยุดไง มื้ออื่นหยุดก็ได้ ก็ได้นัดนับมือนับเว้นถ่ายอยู่เด้ เดี๋ยวสิเอาข้อความไปเบิ่งในในคลิปดอกว่า นัดจังไดจังไดมีข้อความอยู่ มาพ้อกันสิบเก้าปีเนาะ
สิบเก้าปี
สิบเก้าปีเต็ม
เก้าปีเป๊ะเลย
จนว่าจนว่าแขนหมู่แล้วเป็นจังซี่ล่ะก็บ่เป็นหยัง ก็คือหมู่คือหมู่พวก
แขนไปหยัง
โอเค
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุ
ว่าแม่นบางครับรถหรือจังไหนเอาเกียร์ออโต้
นี่เด้มีแขนขาหนึ่ง
โอเคครับผมก็ทำอย่างกำลังกินกันต่อ
ทางมันไปหยัง
อุบัติเหตุครับ เสียงเสียงยี่ห้อเลย
มือบ่สกปรกดอกล้างแล้ว เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
เมา
เมาคือเก่า สิบเก้าปีที่รอคอยหน่อย
พอแล้วพอแล้ว พอกันแล้ว
เป็นไงมีความสุขวะ
ดีมาก
ดีมากต้อนรับอย่างดีเลยบ่
เยี่ยมเลย
อืมตุนเด้กับเขา เอาฝากหมู่ฝากพวกเด้ เอาฝากพยาบาลเด้อบอกเราว่าคิดฮอดคือเก่า
อุ้ยพยาบาล
พอผมครับ
ว่า
อืม
พอวัน
ครับ
นั่นละ
บ่อันกับคนมาหากะซื้อมีพอวันเงื่อน
สามพันครับ
แซ่บคือเก่า ฝากกดติดตามด้วยจ้ะ
แต่ละคนแต่ละ ช่วงชีวิต
มี ความข้างในเนื้อได้ป่ะ
นี่หมู่น้องอุ้ม
มันมันมันผ่านอย่างหลายอย่างเนาะชีวิตเนาะ บางเสียมันก็อันนี้ละ
มันผ่านมา
นั่นแหละพี่น้องตามที่ว่าล่ะ
มาหลาย
จะสิว่าพวกข่อยเว้าความเก่าความหลังเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดเลยนำชีวิต
มันดี
แล้วก็มาเว้าสู่ฟังแล้วก็จารึกให้ฟังเนาะแม่นบ่ ต่างคนต่างมีเหตุผลของเจ้าของต่างคนต่างผ่านชีวิตวัยรุ่นมา
เนี่ย
แม่นบ่ เจ้าของก็บ่ได้ดี เขาก็บ่ได้ดี ก็บ่ได้ว่าให้กันก็บ่ได้ว่าให้เขาโอเคพี่น้องก็ คุยกันให้ฮาปกติ
คอยเติมพลังให้ทางธุรกิจ
มาแล้วว่านี่
ส่งไปสะกิดให้อายมีแรงใจ
หอมแก้มแนว
ได้มาว่า
อยู่ใส่กะยาให้หัวน้องหัก
ร้อยหนึ่งดิ
เอ้
ข้าว
ยบ่เอาเดี๋ยวจะเอาอันอื่นเนาะ
มึงหอมหมูกูร้อยหนึ่งดิ
เอาอันอื่นเนาะ
ว่าเจ้า
ใช่
ว่าเจ้าก็เงาเลย